สวัสดีครับ สวัสดีตอนดึกๆนะมื้อนี้ก็หลังเลิกงานนะครับเฮ็ดโอ 3 ทุ่ม ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มแล้ว กลับมาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนะครับ บ่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มมีงานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปนี่กัน <coughs> ไปชาร์จแบต ชาร์จแบตแล้วแล้วบ่แล้วหรอก มันดึกแล้วครับ ไปถอดสายชาร์จแบตโทรศัพท์ ไอ้มอเตอร์ไซค์ นี่ รถทุกวันนี้ต้องชาร์จแบตเนาะ บ่ใช้รถน้ำมันแล้ว นี่ แจ้ง ก็ประหยัดได้หลายนะครับ ใช้รถไฟฟ้า แต่ว่า เนี่ย หม่องชาร์จมันอยู่นี่นะ เป็นไตบ่ ต้องมาปิดสวิตช์นำนะครับ ไล่ไฟออกให้เบิด ไบรอันเฮ็ดหยังวะ ช่วงนี้ก็น่าจะได้งดการไปเที่ยวนะครับ คือสิบ่ได้ไปเที่ยวไส ปิดไฟ เดี๋ยว เริ่มมีงาน ไบรอันก็เริ่มไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุด มื้ออื่นหยุด บ่ได้ถ่าย ไบรอันบ่ได้ไปโรงเรียน มืด มืดแล้ว มืดแล้ว ไบรอันบ่ได้ไปโรงเรียนมื้ออื่น มื้ออื่นเป็นวันฉัตรมงคลนะครับ เลยบ่ได้ไปโรงเรียน ก็สิเป็นอีกปึ๊บ ก็สิเป็นวันที่ 18จึงได้ไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้ วันหยุดนายบอกว่าจะมา <coughs> นายบอกว่าจะขึ้นมาอะไรนะ หึ ขึ้นมาอะไรนะ
รู้จัก มาเรียนปะ
เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวน้องขึ้นไปอะไรนะระบายสีก่อน ตัวขึ้นมาเล่นเลย
ใช่
เล่นอะไร
นี่เล่นตัวเดียวไม่ได้เล่นเดียว
ไหน
เอามาตัวเดียวเอง
แอบขึ้นมาเล่นเกมเหรอ
ตัวเดียวเองไม่ได้หัวเจอ
หืม
หัวตัวเดียว
ตัวเดียว
ใช่ไม่ได้หัวเจอ
สวัสดีเพื่อนๆหน่อยสิ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไร
ชื่ออันติชพุทธโตทอน
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น แล้วก็
ไบอันสิ
กล้อง ไปอันไหน
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ให้ไป
ไม่ไป ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างดีไหม
ดีอะ
ดีนะ
ดี
ดี เพื่อนเยอะไหม
เยอะ
แล้ว เรียนถึงไหนแล้ว ฮะ เรียนไปถึงไหนแล้ว ไหน ไหนให้เพื่อนดูหน่อย ดูแว่นเล่นเกม มันคือเกมอะไร ฮะ
คิดว่า
เกมอะไร
มือมันจะเดิน ถ้าเอาเปรียบมันปุ๊บพอคนมา
หืม
ลุกก่อน
เป็นยังไง สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
สนุก ใจ ไอ้คนโดน เจอนี่คนเก่ง นี่กระโดดกินเลย
ไหน
กระโดดกิน
โรดกิน
ไอ้เขาเนี่ยมันก็ต่อสู้อีกแหละ
เหรอ
ให้มันต่อสู้แล้วรู้ มันกินเลย มันกิน
มื้ออื่นเพิ่นก็ หยุด พรุ่งนี้หยุด
ใช่
เท่าที่เบิ่งตารางเรียนนะครับมื้ออื่นหยุดไบอันหยุด สิเป็นมื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อไปโรงเรียน ตื่นตั้งแต่ตี 5มาเฮ็ดแนวกิน อุ่นเวฟแนวกินนะครับเฮ็ดแล้วแล้วแล้วก็แต่งตัว
เราซื้อของตรงนี้ก่อน
เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณเกือบ
ตาเลย
6:30รอรถรอรถรอรถรับส่งมา
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะครับต้องขึ้นรับส่งเดี๋ยวฝนตกเนาะ ใช่ไหม เบิ่งมา
โอ้โห เพิ่มมาได้
พากให้ฟังหน่อย
ฮะ
พากให้ฟังหน่อย
ฟังอะไร
พูดด้วยไง
ถ้าฟังอะไรมันได้ยิน
รีวิวไงรีวิวให้ฟังหน่อยเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง
เล่นเกมเดี๋ยวมันยังจริงไม่พังนี่ไม่ตาย
ไหน
เห็นแล้วไม่ตายด้วยเนี่ย เอาตาย ใจถือ
ไปซื้อ
ใจพื้ยิงเร็วมาก ไม่รู้พูดได้ยินไหม
อีกแป๊บหนึ่งนะ โอเคไหม
ได้
แป๊บหนึ่งครับวันนี้เลิกงานมา 3 ทุ่มช่วงนี้มีโอน่าจะมีอยู่ประมาณ3 เดือนแล้วก็สิน่าจะเบิดไป <laughs> เฮาช่วงนี้ก็งดเที่ยวนะครับบ่ค่อยสิ บ่น่าจะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกก็สิ คลิป ที่เห็นต่อไปก็น่าจะอยู่ในวนเวียนภายในบ้านหลังนี้นะครับที่ ผมเริ่มถ่ายมาได้ พักหนึ่งแล้วที่เห็นวนเวียนเฮาสิถ่ายคลิป ใช้ชีวิต อยู่ในกรุงเทพคนอีสาน เอาให้มันตรงกับชื่อ ช่องเออีสานในกรุง หรือเราอาจจะเปลี่ยนได้จั่งใดก็บ่จักตอนนี้นะครับ ช่อง โดน หยุดการสร้างรายได้ไปพักหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาได้จั่งใดเดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังนะครับ ช่วงนี้ก็ เฮ็ดไปก่อนเรา เอาแต่ใจล้วนๆเฮ็ดไปก่อนเพราะว่า มันก็เหมือนเป็นราย ดี ให้เรา เห็นคลิปเราเห็นรูปเรา ในอนาคตเฒ่าแก่มาก็สิได้เห็นว่าตอนน้อยๆเป็นจั่งใด ว่า ไบรอัน ดื้อแค่ไหนลำบากแค่ไหนกว่าจะโตมาเป็นแมวขนาดนี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไง พูดด้วยยังไม่สนใจเลย
อ๋อ
ให้เล่นแป๊บนึงนะ เพิ่นจะมีเวลาเล่นของเพิ่นนะครับเดี๋ยว มื้อนี้เพิ่นตื่นมาอันที่จริงเขาต้องนอนแต่ว่า ลอยตื่นมา ตื่นขึ้นมาตัวขึ้นมาสิมา ระบายสีว่าสิมาวาดรูปขึ้นมามานอนเล่นเกมเฉย เฉย เอาครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็คงสินอนนะครับ คือสิบ่ได้นอนหรอก ผมต้องเอาคลิปออก เอาคลิปออกแล้วก็ตัดต่อคลิปเพื่อที่จะลงเพจแล้วก็ลง YouTube นะครับ มื้อนี้ก็นอนดึกคือเก่าครับ เพราะว่าต่อไปผมจะเอาคลิปลงทุกวันนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือลงคลิปทุกวันแบบถ่ายชีวิตประจำวันในกรุงเทพเรานี่แหละ จะมีซ่อมรถนะครับ ผมคิดว่าผมจะไปเรียนซ่อมรถ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งว่าเราไปเรียนอยู่ไสจั่งใดแบบใด จะใช้วิชาชีพนี้หากินได้บ่ ต่อไปจะเป็นการซ่อมรถนะครับ ไบรอัน ลาเพื่อนๆไปก่อน
กดไลค์กดช่องให้แบนเลยกัน
เอาพูดดีๆ
กดไลค์กดแชร์กดช่องให้ไปเอาเลยครับตัวแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า ไป นอนแล้ว